แป๊บนึงแป๊บนึง สวัสดีครับกับผม คีตะนะครับผมในช่องน้ำมันเซนกินะครับผมแต่ตอนนี้เราจะมาเล่นเกมอะไร เกม EDGE กันนะครับผมวันนี้เราไม่รู้นะครับเล่นยังไงกันมาลองดูกันเลยนะครับผม ซึ่ง ผมจะ ยกตัวอย่างด่าน มานะครับผมเพราะช่วงนี้ผมก็เล่นเยอะอยู่ นะครับ อย่าไปสนนะครับ อย่าไปสนนะครับ นี่ไงครับด่านแรกครับแล้วเก็บมาอยู่ตัวนี้ใช่ไหมครับ เป็นเรื่องอะไรที่ง่ายดายมากๆครับเกมเนี้ย เราขึ้นมาแล้วแล้วก็ ทำอย่างนี้นะครับเลื่อนไปเลื่อนมา ผ่านแล้ว แป๊บเดียวเองง่ายๆเกมนี้นะครับผม ระดับ S เลยแต่ด่านต่อไปนี่อาจจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม มีอย่างนี้ด้วยนะครับ อย่างนี้ <laughs> ที่ผมรู้ อย่าถามผมผมรู้ได้ไง ผมเคยเล่นมาก่อน นะฮะแต่ถ้าไม่วิ่งตามไอตัวเมื่อกี้มันก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าวิ่งตามไอตัวเมื่อกี้มันจะดีกว่าจะบอกทางได้บ้างอย่าไปตกตามมันนะครับผม เกมเนี้ย ที่จริงแล้วมันอย่าไปตกครับ เนี่ยผ่านแล้ว แป๊บเดียวมันเลือกง่ายๆเกมนี้นะครับผมมัน เห็นไหมครับมันก็จะจับเวลาไปด้วยนะครับ ที่จริงแล้วมันทำอย่างนี้ได้นะครับ มันต้องแข่งกับเวลาด้วยนะครับเกมเนี้ย ไอตัวนั้นหายไปไหนแล้วอ่ะ ฮะ โอเคอ้าย ตกก่อนนะดิ โอ้ย บอกทุกท่านว่าอย่าตกตามเราดันไปตกเอง โอเค โอเคตกหนึ่งรอบยังได้เอสก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมแต่ถ้าแบบว่า อันนี้นะครับผมที่ผมอยากจะบอกมันจะมีสวิตช์ด้วยนะครับผม เกมนี้มันมีอะไรที่แบบดังวีดวิวเลย แล้วก็เล่น speed เวลาครับ แล้วก็ยกกำลังปึ๊บดีนะเนี่ยไม่ตก ปึ๊บ แข่งกับมัน มันช้ากว่าเราแล้วตอนนี้โอเคเราเก่งกว่ามันแล้ว โอเค โอเค ไปได้เราผ่านคนแรกแล้วครับผม เราไม่ถึง S บวก นะครับผม Black Box นะครับ อันนี้แหละครับด่านที่ผมชอบมากที่สุด เพราะมันเป็นหุ่นยนต์ได้นะครับอย่าดูนะครับ แวบแวบ ปึ๊บปึ๊บอะจึ๊บจึ๊บจึ๊บหุ่นยนต์มาแล้วปุ๊บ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  น่า เกมนี้สร้างสรรค์ดีนะครับดูดีครับ วิ่งอย่างกับหุ่นยนต์กระโดดแล้วจึ๊บ แล้วก็วิ่งไปไหนแล้วผมยังไม่รู้เลยเมื่อกี้มันวิ่งไปทางไหน โห ด่านนี้นะครับโหดสุดสำหรับผม มันเป็นเรื่องอะไรที่ยากมากๆด่านนี้ ไม่ต้องไปเชื่อคำพูดของผมหมดก็ได้ คำพูดของผมบางอย่างอะ โอ้ ผมนี่ไม่รู้ ผมลืมบอกพวกคุณแหละตรงนี้แหละครับ มันต้องรีบเปลี่ยนด้วยนะครับ และเราสามารถถ่วงเวลาได้ด้วยการอย่างนี้นะครับ จึ๊บ1 นาทีก็พอแล้วนี่ แป๊บเดียวนะ5เสร็จแล้วไม่ถึง S บวกเสียจีอ่ะดูดิกดค้างหมุนเร็วมากดูนะครับจาก4นาทีอย่างนี้นะครับผม ดูนะครับกดค้างปูด สุดยอดมาก อันนี้ผมไม่รู้นะผมก็เล่นยากอยู่เหมือนกัน แต่พวกนี้มันเล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้แหละจำได้เลยว่าจะมีตัวดำๆมา วิ่งมาเนี่ย เปิดทางแล้วโอเค เปิดทางให้พวกเราแล้ว ขึ้นไปอ้าวไม่ยอมขึ้นอ่ะ อ๋อมันไม่มีสิทธิ์ขึ้นอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเล่นใหม่เล่นใหม่โอเค เริ่มใหม่ มันไม่มีไอตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยขึ้นไม่ได้โอเคมันบั๊กหรือว่าอะไรยังไม่รู้เลยนะครับ ขึ้นได้แล้วโอเค ดูนะครับ วันนี้ผมจะ ล้างแค้นด่านนี้ให้ได้ แค้นด่านนี้ระดับ A หรือระดับอะไรนี่แหละ จำไม่ได้โอ้โหเล่นยากกว่าเดิมทางเดียวซะด้วย one way one way station โอ้โหยังจะไม่หมดเนาะยังจะปีนไม่ได้เนี่ยครับมีด่านอีกด่านหนึ่งนะครับที่เป็นหุ่นยนต์มาช่วยกดอะไรเนี่ยแหละครับ ผ่านแล้ว ถามนะไอตัวดำๆมันมาจากไหนอยากงงเอสแล้วเย่ นี่ เดี๋ยวรู้สึกน่าจะใช่ด่านนี้นะ ด่านนี้รู้สึกเล่นยากขึ้นผิดปกติ ยังไงไม่รู้ ยังไรไม่รู้สินะเราเล่นตามมันเดียเลยแต่เราเก่งกว่า เราดูแป๊บเดียวเราก็ออกได้แล้ว หาแป๊บเดียวก็ออกได้แล้วโอ้โห ชึบชึบเฮ้ยหนีเร็วดีเร็วดีเร็ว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  เร็ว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  โอ้ผ่านแล้วโอ้ย วิ่ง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 แซงมันให้ได้ก่อนครั้งแรกครั้งแรกเร็ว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  แซงได้ละแซงมันได้ละ โอเค วิ่งเร็วเร็ววิ่งเร็วเร็ววิ่งเร็ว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  เดี๋ยวอย่างนั้นแหละโอเค อย่างนี้แหละครับ โอเค ผ่านเกือบผ่านแล้วนะครับ <laughs> ทำไมต้องทำเสียงแอปเบลน่ารักอะ อย่างนี้เดี๋ยวผ่านแล้วนี่เกม3มิตินะครับผม ดูใช้เวลาไป6 นาที <laughs> ผ่านแล้ว ผ่านแล้วนะครับ โอเคฟิก รู้สึกอ้าย มาถึงก็ตายแป๊บหนึ่งเอาใหม่เลยใหม่ เอาใหม่ครับ โอ้โหเพลงนี้มาแบบเร้าใจชิบเป่งโอ้ โอ้นี่ไง ผมจำได้เลยโอ้ยนี่ไงสปริง มันมีสปริงอยู่ตรงเนี้ย จำได้เลยมีสปริงอยู่ จำได้อยู่มีสปริงอยู่ตรงนี้ อ๋อตรงนี้ขึ้นไม่ได้ตรงกลางอะ เข้าใจเลย จำเอ้ยแป๊บหนึ่งนะถ้าขึ้นมาแล้วอาจจะลงไม่ได้อีก แบบนี้แหละผมไม่เข้าใจเกมมัน ทำมาเพื่อโอ้โหตรงนี้แหละโอ้ย ถ้าอย่างเงี้ยได้ปะ อย่างเงี้ยขึ้นได้ปะ ขึ้นไม่ได้อ๋อ เหมือนให้สปริงเด้งอ่ะฮะ อย่าดันให้มันตกลงไปอ๋อมันแบบเป็นเขาวงกตอย่างเงี้ย อ๋อโอ้ย อ๋อเนี่ย อ้าวเฮ้ยโอ้โหเดินข้างบนเหรอ อ๋อนั้นก็ต้องไปทางนี้โอเคเขาเอ้ย โหก็ผ่านแล้วอ่ะ ไม่ใช่มันเด้งขึ้น เล่นยากจริงๆแบบนี้ มีก็ช่างครับ จำได้ว่ามีด่านด่านนี้แหละแกยากจัด เป็นสะพานตกเหวนะครับผม มันเล่นมาเป็นเหวเลย ผมที่ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงต่อบทยังไงนะครับ ดีนะยังทัน อ่าฮะนี่ไง อ๋อเนี่ยขึ้นข้างใต้ได้เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะมันทำง่าย โอเค อย่างนี้ก่อนใช่ไหมไอ้ โอเค อ่าฮะอือฮึ อ่าฮะโอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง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  โอเค จึ๊บ เราเก็บได้แล้วเราเก็บได้แล้ว จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ต้องรอด้วยนะครับด่านนี้ เฮ้ยแป๊บหนึ่งยังมี emerald ยังมี emerald ตรงนี้แหละจะอาจจะขึ้นไม่ได้ เป็นทางอ้าย อีกแล้ว เป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่เกมนี้ เล่นยากจริงๆ พูดบอกตรงเลย บอกชีวิตเลย ชีวิตนี่มันเล่นยากจริงๆเกมนี้ มันเป็นเกมอะไรที่มันบันเทิงจริงๆ และแถมผ่านแล้วเหรอ แป๊บเดียวเอง เฮ้ย เอาจริงดิ โอเคนะครับผมก็ต้องไปผ่านด่าน9ไปแล้วนะครับผม นั้นก็ บ๊ายบายครับ
Yeah.